สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว S H F Figuarts Kamen Rider Revice และตัวของ Kamen Rider Vice จากซีรีส์ Kamen Rider Revice นะครับ ก็เป็นการกลับมารีวิวในไลน์ของ Kamen Rider อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้แตะลายนี้มานานมากเลยนะ ซึ่งเอาจริงๆก็คือว่าซีรีส์ก่อนอย่างซีรีส์ Kamen Rider Saber เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นซีรีส์ที่ผมถูกใจเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจซีรีส์นั้นเลย แต่พอมาถึง Revice เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งเลยนะครับที่สนุกนะครับไม่แพ้กับซีรีส์ก่อนๆอย่างตัวของ Zero One เลยนะ ส่วนตัวเนี่ยถือได้ว่าในส่วนของตัว Revice เนี่ยก็เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องที่แตกต่างนะครับ แล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องแนวครอบครัว แล้วก็มีความ dark ผสมไปด้วย ซึ่งทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะชอบซีรีส์นี้มากๆเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัว figure เนี่ยต้องเรียกได้ว่าแฟนซีรีส์นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับกับตัวของ Kamen Rider Vice แล้วก็ Revice อ่ะเนาะซึ่งตัว figure เนี่ยจะมี detail นะครับแล้วก็ความสวยที่จัดมาได้เต็มขนาดไหนนะครับเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับกับตัวของ Kamen Rider Revice และตัวของ Kamen Rider Vice Rex Genome นะครับและนี่คือหน้าตาของ S H Figuarts Kamen Rider Revice และตัวของ Kamen Rider Vice ซึ่งเมื่อออกจากกล่องแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับ ผมก็จะรีวิว สอง ตัวควบเลยนะ โดยตอนนี้ผมจะเริ่มจากตัวของ Revice ก่อน แล้วตามด้วยตัวของ Vice นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปรับชมในส่วนของตัว Revice กันก่อนเลยนะครับในส่วนของ Revice เนี่ยต้องขอพูดเลยว่าเรื่องของสีเนี่ยตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่ช่วงแรกก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลย เพราะว่าสีหลักๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแนวแบบว่าสีเคลือบเงา แล้วก็สีแนว candy tone ทำให้ตัวนี้ดูน่าสนใจในเรื่องของสี ซึ่งสีแนว candy tone เนี่ยก็จะมีในช่วงของสีน้ำเงินสีม่วง ส่วนสีแนวเคลือบเงาก็จะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย ซึ่งในส่วนของสีเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าลงมาได้ดีนะฮะแต่ตัวของผมเนี่ยถือได้ว่ามีตก คิว ซี มานิดนึงนะครับ แต่ของเรื่องเฉดสีต่างๆที่มาใช้กับตัว figure เนี่ยถือได้ว่าทำมาดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของ detail ตัวนี้จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะ หลักๆที่ผมมองดูเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่วงหัว ช่วงลายตรงหน้าอก ช่วงหน้าผาก แล้วก็ช่วงต้นขารวมถึงลายไดโนเสาร์ตรงนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวของ driver ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุด detail สำคัญของตัวนี้ ซึ่ง ตัวของ driver ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะเก็บมาได้เหมือนในซีรีส์ แล้วก็ในส่วนของลูกเล่นต่างๆก็เหมือนเช่นกัน รวมถึงตัวของ White Stamp ตัวนี้ด้วยนะฮะ ที่สามารถถอดแล้วก็นำไปใส่กับตัวของ holder ตรงนี้ได้ รวมถึงตัว White Stamp เองเนี่ยถึงจะเล็กนะครับ แต่เขาก็ใส่ใจมากๆเลย เพราะว่าในส่วนของตัว White Stamp เนี่ยก็มีการลงสีมีลงตาประทับตรงนี้ ให้เหมือนกับตัวของ White Stamp จริงๆ ที่เขาใช้ในการถ่ายทำในซีรีส์นะครับ หรือเหมือนกับตัวของ ดี เอ็กซ์ รวมถึงตัว Driver เองก็สามารถที่จะขยับได้เหมือนกับตัว ดี เอ็กซ์ เช่นกัน เช่นตัวของ Driver เนี่ยสามารถ อ่า ผมขอเรียกว่าบิดและกันบิดตัวของ White Stamp ไปทางด้านนี้ แล้วก็สามารถบิดตัวของหน้าปัด Driver นะ ให้ หันขึ้นไปทางด้านบนได้ แบบนี้นะครับอ่าก็ถือได้ว่าใส่ใจทุกจุดให้เหมือนกับในซีรีส์มากๆรวมถึงลูกเล่นของตัว driver ก็เหมือนกับในซีรีส์เช่นกันนะครับ อ่าก็ ในเรื่องของ detail เนี่ยผมถือได้ว่ามันน้อยไปหน่อยนะแต่ก็ถือได้ว่าค่อนข้างใส่ใจมันได้ดีแล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมให้ผ่านเลยสีสวยจริงๆนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของจุดขยับของเจ้า Revice กันดีกว่าซึ่ง Revice เนี่ยก็จะมีจุดขยับทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ หัวนะครับสามารถจะบิดซ้ายบิดขวาได้ ก้มได้ขนาดนี้ เงยได้ขนาดนี้ แขนสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็สามารถกางแขนได้ด้วยการดึงออกมาหนึ่งข้อนะครับแล้วก็กางแขนได้สุดๆขนาดนี้นะครับผมอ่าไม่สามารถไปได้มากกว่านี้แล้วต้นแขนสามารถบิดได้ งอแขนเข้าข้างในได้ ประมาณนี้ ข้อมือสามารถบิดได้แล้วก็สามารถกระดกขึ้นกระดกลงได้ตามตัวของข้อที่อยู่ด้านใน เอวสามารถที่จะบิดซ้ายบิดขวาได้ แล้วก็สามารถจะก้ม เงยได้ขนาดนี้ซึ่งต้องเรียกว่าการก้มการเงยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ อ่า แล้วก็สามารถเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้ ช่วงขาสามารถที่จะดึงลงมาได้หนึ่ง step เพื่อทำการยกขา ซึ่งขาเนี่ยก็สามารถที่จะยกได้ขนาดนี้ อ่า สามารถบิด ขาต้นขาได้ งอขาเข้าข้างในได้ขนาดนี้ ข้อเท้าสามารถขึ้นลงได้ปิดซ้ายขวาได้แล้วก็บิดเข้าข้างในได้นิดนึง ปลายเท้าสามารถยกขึ้นได้ ขนาดนี้ อ่า แล้วก็ สามารถกางขาได้สูงสุดอ่ามากสุดได้ขนาดนี้นะครับอ่าขาเนี่ยกางได้ค่อนข้างเยอะนะ อ่า ก็ จุดขยับทั้งหมดของตัว ดี วาย ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ สรุปนะครับตัวของ Kamen Rider Revice ถือได้ว่ายังมีข้อเสียในเรื่องของจุดขยับอยู่ เนื่องจากว่าช่วงคอและช่วงแขนไม่สามารถจะขยับได้เยอะเหมือนกับส่วนอื่นของตัว figure แต่ในเรื่องของความสวยเนี่ยตัวนี้ผมต้องบอกว่าให้เต็มเลย เพราะว่าในเรื่องของสี detail แล้วก็ตัวของ detail ตัวของ White Stamp detail Driver แล้วก็ลูกเล่นต่างๆเนี่ยถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยใส่มาได้เต็มครบมากๆเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าตัวนี้เป็น figure อีกตัวหนึ่งที่เน้นด้านความสวยนะครับผมไม่ได้เน้นเรื่องการขยับอะเนาะก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัว Kamen Rider Vice กันบ้างนะครับ มาดูกันที่ตัวของ Vice บ้างนะครับ ในส่วนของ Vice เนี่ยก็ถือได้ว่าสีหลักๆของมันเนี่ยก็อาจจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ ซึ่งสีเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดดเด่น หรือว่ามีความเป็น metallic มากเหมือนกับตัวของ ดี วาย แต่ตัวนี้จะเน้นในส่วนของผิวด้านแล้วก็ผิวเงาสลับกันไป แต่ส่วนที่ผมชอบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่มีการตัดลายเส้นนะฮะสีน้ำเงินตรงช่วงของบนตัวไว้เนี่ยให้มันดู มี detail ที่เป็นเหมือนกับในตัวของซีรีส์ซึ่งจุดนี้ก็ถือได้ว่าทำมาได้ดีแล้วกันนะครับอ่าแต่ส่วนที่ตัวนี้มี detail หลักๆเลยนะก็คงจะเป็น detail เกราะไดโนเสาร์ทั่วตัวของไว้นั่นแหละซึ่งก็ถือได้ว่าถึงมันจะเป็น detail ที่ค่อนข้างจะไม่ได้ละเอียดแล้วก็ไม่ได้ดูเท่เหมือนกับตัวของ Revice เนาะแต่ก็ถือว่ามี detail ของมันอยู่เนาะ แล้วก็ส่วนของใบหน้าเนี่ยก็ถือได้ว่าทำมาดีนะครับมีใบหน้าของตัวไว้แล้วก็มีหมวกเกราะของหมวกไดโนเสาร์มาด้วยซึ่งก็ถือได้ว่าจุดนี้เนี่ยทำมาได้ดีจริงๆนะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของผ้าพันคอและหางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ตัวยางนะครับอันนี้มันมีข้อเสียอยู่คือมันถ้ามันไปคลุกฝุ่นเลยเนี่ยมันจะกับช่วงยางนะครับยางจะเหนียวด้วยแหละนะครับก็ระวังดีๆด้วยกันในส่วนของช่วงผ้าพันคอแล้วก็ตัวหางนะครับอ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของจุดขยับทั้งหมดของตัวไว้ซึ่งก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ ตัวไว้เนี่ยก็ สามารถจะ หันซ้ายหันขวาได้ก้มเงยปกตินะครับแต่การก้มการเงยเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ต่างกับตัวของ Revice เท่าไหร่เนาะ อ่าผ้าพันคอนะครับสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้แล้วก็สามารถกางขึ้นได้แบบนี้นะฮะ หางนะครับก็เอาขึ้นเอาลงบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับผม อ่า แขนสามารถที่จะยกได้ขนาดนี้ งอแขนเข้าข้างในได้ขนาดนี้ แล้วก็บิดต้นมือเอ้ยบิดข้อมือได้นะครับต้นแขนก็บิดได้นะ แล้วก็ข้อมือเนี่ยสามารถกระดกได้ตามแกนด้านใน อ่า ช่วงเอวเนี่ยสามารถที่จะก้มได้ขนาดนี้เงยได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ขา สามารถที่จะ ยกขึ้นได้ขนาดนี้ไปข้างหลังหรือว่างอขาเข้าข้างในได้ขนาดนี้นะครับ ข้อเท้ายกขึ้นได้ขนาดนี้ยกลงได้นิดนึงแล้วก็สามารถยกข้อเท้าได้ แล้วก็ข้อเท้าสามารถบิดได้บิดเข้าข้างในได้นิดนึง หมุนต้นต้นขาได้แล้วก็กางขาได้ขนาดนี้นะครับอ่า ก็ประมาณนี้ในส่วนจุดขยับของตัว Vice ก็ ถือได้ว่า ในส่วนของ detail สีเนี่ยมันจะไม่โดดเด่นเท่ากับตัวของ Revice แต่ในเรื่องของจุดขยับเนี่ยตัวของ Vice เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับเนื่องจากว่า body เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้มีเกราะเยอะทำให้การขยับเนี่ยค่อนข้างจะอิสระกว่าตัวของ Vice เนาะก็ถือได้ว่าแลกกันไปกับสองตัวนี้อีกตัวหนึ่งสวยอีกตัวหนึ่งไม่สวยแต่อิสระในด้านของการ action นะฮะต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ accessory ของตัว Vice แล้วก็ Revice กันนะครับในส่วนของ accessory ทั้งหมดของตัว Revice แล้วก็ Vice ก็จะมาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ก็จะมีในส่วนของมือในส่วนของ Revice ทั้งหมดห้าคู่ก็จะมีมือแบบคลายนิ้วกำหมัดจับตัวของอาวุธแบบปืนแล้วก็แบบขวานมือจับในส่วนของ Vice Stamp แล้วก็มือแบบกางนิ้วก็จะมาทั้งหมดด้วยกันห้าคู่ห้าแบบ ในส่วนของ Vice ก็จะมาด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้ ก็จะมีในส่วนของตัวมือ ห้า แบบแบบเดียวกับตัว Revice แต่แตกต่างคือมือจับอาวุธเนี่ยจะมีในรูปแบบของโหมดปืน แล้วก็ตัวของอาวุธก็จะมาในรูปแบบของตัวโหมดขวานและโหมดปืน แล้วก็จะมีเมกาโลดอนจีโนมแถมมาให้ด้วย ซึ่งในส่วนของตัว Oin Buster ห้าสิบ เองเนี่ยก็จะมีลูกเล่นพิเศษเหมือนกัน คือตัวนี้สามารถถอดในส่วนของไอ้สแตมป์ด้านล่างตัวนี้ออกมาได้นะครับ เพื่อทำอวตารเวลาที่เขาเนี่ยเอาไอ้ตัวสแตมป์เนี่ยสแตมป์เข้ากับตัวอาวุธนะฮะ ก็สามารถถอดตัวนี้ออกมาเล่นได้นะครับ อ่า ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะ ในส่วนของกิมมิคเล็กๆของเจ้า Oin Buster ห้าสิบ ก็หมดแล้วนะครับกับ Accessory ทั้งหมดของตัว Revice และก็ Vice ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพ action ของทั้งสองคนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังสรุปเกี่ยวกับตัวของ figure นะฮะว่าสองตัวเนี้ยหลังจากที่เราได้มาดูข้อมูลดูรายละเอียดกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวของ Revice และก็ Vice นะครับ จบแล้วนะครับกับการรีวิวตัวของ S H Figuarts Kamen Rider Revice และตัวของ S H Figuarts Kamen Rider Vice ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นในรูปแบบของตัวเองนะครับที่ไม่เหมือนกันทั้งคู่เลยนะ ซึ่งในส่วนของตัว Revice เนี่ยอาจจะได้เรื่องความสวยที่โดดกว่าตัวของ Vice ในส่วนของตัว Vice เองก็ได้ในเรื่องของจุดขยับที่มากกว่าตัวของ Revice ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ซึ่งผมมองว่าเขาเหมือนจงใจนะครับให้สองตัวนี้มันลงกิมมิคกับตัวของซีรีส์เป๊ะๆเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Revice แล้วก็ตัวของ Vice ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ถือว่าชอบในส่วนของสองคู่นี้มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิมมิค detail แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์อาวุธที่ให้มาเนี่ยยิ่งทำให้สองตัวนี้สามารถ action แล้วก็เล่นด้วยกันได้สนุกมากขึ้นด้วย ก็เลยเป็นอีกซีรีส์ Kamen Rider อีกซีรีส์หนึ่งเลยแล้วกันนะครับที่ผมมองว่าไม่ควรพลาดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเข้าถึงในช่วงของการให้คะแนนกันเลยดีกว่านะกับตัวของ Revice แล้วก็ Vice นะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ผมให้คะแนนควบรวบไปเลยสองตัวนะ ผมเนี่ยให้เต็มที่นะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ ก็ เก้าจุดห้า เนี่ยผมให้หนึ่งเลยนะครับ ก็คือว่าเรื่องของ detail จุดขยับต่างๆของสองตัวเนี้ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมันดีทั้งคู่นะฮะ ถึงแม้ตัวของ Revice เนี่ยมันจะต้องหักหนึ่งคะแนน เพราะว่ามันมีข้อเสียที่จุดขยับที่มันไม่ได้ดีมากไปกว่าตัวของ Vice นะ แล้วก็อีก ศูนย์จุดห้า ที่หักไปอีกครึ่งนึงเนี่ยก็คือหักในเรื่องของ คิว ซี นะครับ โดยรวมตัวเนี้ยถือได้ว่าลงตัวสวยทั้งคู่นะครับ แต่ผมเนี่ยเจอ คิว ซี แล้วก็จุดขยับของตัว Revice ไม่ดีนะฮะ ก็ เก้าจุดห้า เนี่ยเป็นคะแนนที่โอเคกับเจ้าของ S H Figuarts Kamen Rider Revice และตัวของ S H Figuarts Kamen Rider Vice แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในchannel ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเสริมตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ